อ้าวสวดสวดพี่น้อง
สวัสดี พี่น้องเฮา
พี่แล้วพี่น้อง
หมอลำก็มาแล้วอ่าปรบมือต้อนรับหมอลำธนาฝากขาดเนี่ยพี่น้องครับเออเชิญบักลาเชิญเออบัดนี้เฮาสิยกไม้ให้น้องแซ่ละให้ได้เพิ่นมอบความสุขสนุกสนาน
เอาเด้อล่ะเด้ออันใดสีดีอันใดสีม่วนก็เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องมาฟังโลดเพิ่นล่ำจังไดหมอล่ำก่อน
เออ ครับ เออ
เออเฮ็ดให้เบิ่งสาธิตให้เบิ่งมื้อนี้
เออแมนเมื่อนี้เพิ่นถ่ายทอด
เออ
อัดวิดีโอสิไปส่ง UNESCO
เออ
ให้ฝรั่งเห็นเออฝรั่งเพิ่นก็จะได้ยกย่องเอาอันหมอลำเฮาเป็นหมอลำมรดกโลก
เออ ทั่วโลกก็สิฮู้จักหมอลำเออ
เมื่อนหมอลำเห็นเพราะเปิดขึ้นมาแล้วโอ้โทนี่บอหมอลำบัวนา
เออเอาเอาส่งไม่ต่อเลยนะครับผมบัดนี้
ครับผมอ่าสามสิบนาทีต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับหมอลำที่จะมาลำให้กับพี่น้องฟังก็คือหมอลำธนาฝ่าขาดพร้อมทีมการทีมงานมันนี่เด้อเอาสวดสวดพี่น้องเฮา
ครับผมกราบสวัสดีพ่อพี่น้องมืดสุผู้สุคนผู้มานั่งฟังร้องฟังลำ ยกแรกแหกหมานตามหลักการธรรมดาของหมอลำคูหมอลำก่อนไหวอ่อย่อคู่สะกอนมือนี้มาในนามของคุณแม่บัวผันดาวคะนองครับผมผู้นำทีมงานเนาะเอ้าหมอแคนบ่บ่ไรใหญ่ห้างเฮา โอ้ยละนอ แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนาตยังธรรมรัตนาตยังสังฆรัตนาตยัง คุณเอ้ยคุณคุณแก้วสามประการคุณศีลคุณทาน คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากังมาเลื่อมธนา ไว้ โอ้ยละนอ พระคุณ เอ๋ย สาธุเด้อข้าขอย่อมือไหวเหนือไก่วอนว่าขอบูชามาทานบนอบน้อมถนอมไตน้ำเหลี่ยมไม่มาเทียมไฟข้างทั้งกาศิวากรข้าขอวอนคุณคู่องค์ผู้สอนก่อนแก่มาแลก่อนขาเวลาศิลัมโมโอลานนอลาดนอข้อคองส่องใสว่าไปใดก็ให้ได้ไหลเลียนเวียนก่อนทั้งคู่บาอาจารย์ซอยย้ำไปแย่งไตในเวลานี้ตอนละนี้หน่อยนางแม่นแสนมวลขอเชิญชวนในเมทุกปั๊มนาสวรรค์ฝ่าทิพดาขอให้มาสู้อยู่สู้น้ำจำจองให้สมมองแลนลิ้วปิวปิ้นปินหันอละหันตนนันกากันอละหันขอให้ท่านเทียมทงมาซอยสงองค์เจ้าข้าขอเน่าเทิงสันดาวดิ่งลิงลำข้าสิลำสิลองค้นย่องวานดีคุณอยู่ในโลกนี้เป็นสักขีพยานสวยนี่ปัญญาขันน้อยคือน้ำแม่ของยามมีดื้อยามีทางบกพองขึ้นขาดคือสาคอนไปได้ฟังอ่อนซ้อนมวลพระไทยใจสะอื่นแต่ในคืนวันนี้มีที่ได้นักปราดแล้วตอนหนึ่งอนุญาตให้ข้ามาสู่แข่งเสงแล้วตอนหนึ่งล่ำใส่น้ำก็ให้ไหลล่ำใส่ไฟก็ให้มอดตลอดดินและฟ้าพระอาทิตย์วิสุกรรมสัตตุนนำมามารินทำไมได้ยินบอกคนมาซ้อเบิงขาเบตาข้างยังว่าเป็นผู้สาวเห็นลืมสู่มายืนดูบ่ลำทีมีสามีก็ให้ห่างว่างจ้อยปล่อยกันมัวละแต่ฟังลำอายผู้สาวแม่ใหม่ผัวไต่บ่ได้สั่งสั่งนี่ก็สั่งบอนได้เอาไว้จากเห็นแนวไผนี่ก็แซวแซวทวงขวงชนหล่นนังนั่งแล้วลูกบ่ได้ถึงสิให้พองหัวสัวสิหอดมือเศร้ามองเจ้านั่งเป็นขุมองค์พระพุ่มเจ้าที่ทรณีรักษาถ้าล่ำไปอย่าได้ค่า ถ้าลำมาจะได้ของเฮาทั้งสองเนี่ยมาเป็นพี่น้องถือต้องมาร้องกันองค์พระไพ่ไผ่พันกลางคืนวันลุ่มจะเป่าวีตีจอให้มาลองเสียงข้างเดือวายโยปิวปันให้เสียงเนื้อเทียนไม่จันใจไปจนแจ้งแหงดีแค้นจังสีก็ให้ดีอีกซ้ำกำเกิงถึงกันทั้งจังหวะจากคุณต่อยตนย่นตุ่มลุงเป็นซุ่มเป็นสาวลุงกระตุ่มประตุ่มมงตกบดเตยลงโค้งแค้นกะนงลงสาบโอละโนลุงรับไปนับกับไปหันเจ้าแค้นก็สาวไปหนาบ่ค่าก่อนย้อนใส่สัตว์ไทยละพี่น้องฟังบันต่อไป เอาโจไหวสะก่อนไอหมอแค้นอันนี้ขึ้นยกแรกแหกหมานตามหลักธรรมดาของหมอลำคูหมอลำก่อนเป็นการไหวอ้อยย่อคู่ขันมาพ่อพ่อแม่พี่น้องไม่จังสี่แล้วกะจักสีเบาแนวใดประเพณีของไทยกะสวัสดีครับกับผมขอคำนับพวกทานคนฟังอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังกะขอข้าระวะมือนิลาสิทจันดิซ่ามาพอนาเจอตาทานผู้มีเกียรติมานั่งอิงนั่งเบียดกันอยู่ซ้อนหล่อนแต่ว่าผู้เพิ่นนอนกอดเมียอยู่บ้านกะสวัสดีทานไปตามสายลมขั้นได้ยินเสียงผมแม่เฝ้าจดเฝ้าลิงยกสองขาวเคิงคิงแล้วจังมาฟังล่ำโตกับผมบ่ได้มาประจำนานที่ปีเถื่อว่าบ่เสือมืออื่นมือฮื้อสิเห็นผมบ่ฮือขันบ่จ้างมาใหม่ มือนี่ย่าพ่อใหญ่เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นไปจ้างผมมาให้ฟังคักๆบ่แม่นได้ไปหลักไปต้มไปแกงจ้างผมมาแสดงด้วยเงินคักแน่ขอบอยากให้พ่อแม่ได้ฟังลำดีฟังกับฟังฟรีๆบ่ได้เสียพ่อบาทและยังอนุญาตให้ปีบให้โห่หรืออยากลุกขึ้นโยใส่น้ำก็ได้แต่ว่าห้ามบ่ให้แก้ผ้าปั๊มยังไงสาวหมอลำศรัทธาเพิ่นว่า ละแม่นว่าเดือนางขันเอาละนอแต่พ่อปานนี้สิลีลาดันจ้าไปทางไม่หนีไปคนลำไม่ไปสองสอนตึมนุ่นนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอมานำหากินต้มไก่น้อยบ่ใหญ่ตำบ่หรือสูงก็เบิ่งเอาตีลุงผมมาหอดเลวบ่อนได้เปลวบ่หรือบ่อนได้แม่งเอาผ้ากันมาแย่งเบิ่งเอาให้คักไปบ่มักเปิดในลำก่อนสีพากันเมื่อนอนผมก็บ่ห้ามไผ หิวน้ำหิวเหล้าหิวยากับผ้ากันไปหากินโลดให้อิ่มไผอยากซิมกันออกไปถึงไก่เฮ็ดให้มันถึงใจโลดเด้อหมู่ไผอยากอยู่ฟังเรื่องฟังเถาก็ให้นั่งฟังเอาเป็นบทเป็นบาทไปสีฟาดกะลงเวทียากสิเห็นดอกที่เดิกมาจากหน่อยเขาสีปล่อยออกมาแนวใดกับบ่คือตกใจดอกทั้งผู้ขาสมหัวใจอยากให้แฮมคือมา คือมามาพุ่นละแม่สิเอาหมากตำแย่ท่าไต่ทองย้อนให้มันดิ่งมันหอนเก่าอยู่เมื่อคืนเขาตัวยืนผมเป็นคนลับก็เอาตี้แล้วครับคุณสอบแนวใดเรื่องสินไส้บริกาลาเกียรติลือเสี่ยวผาเวทกับนางมาที่ทำมาตีสนน้ำสมาดือหากว่าสีฟาดในสินในธรรมขันเอาปากล่ำสู่เมื่อถูกทายาคิดว่าสิจันเดซ่าที่ตนหานนี้ป้าแม่ขั้นบ่แจ้งซ้ำสีแข้งทั้งวัดทั้งสินคอยอยากให้มันบินขี่ใดคือนกสิจับขาทกซกไต่สายเบื่อเอาให้ปีกมันพื้อจนเย็นสวยๆหรือสิอวยแข้งวัดจังหวาดึกดึกมาลำตรงลงตรงตรงลงตรงไปลงโตลงตรงนี่ขาลงไปทงเก็บหอยเก็บปูเก็บมาแล้วคอนมาโกโกงนี่กระปูไตโดงหอยโขงไตน้ำบัดสีซ้ำไปออกทาว่าแขนฟังเสียงแค้นกะตีแต่เล่นต่อยขั้นก่อนล่ำข่อยบ่คือก่อนล่ำหมูพี่คู่ขีดคนก่อนกายเก่งเกินยกยางเยินย่ายยางยับยับเลี้ยวเล่หลับลวงเลยลำเด่นมันนะเป็นมดเกียงสำเนียงแห่งของผู้ใดบ่ย่องตนข่อยไหวหญิงติงลิงตีไปลิงตีลิงติงแม่ยิ่งเก่งมั่นสิเก่งทั้งใดเก่งทั้งในบ่หรือเก่งทั้งนอกทั้งเก่งแต่บอกแต่โมแต่คุยบัดให้จับขาถุยคือมิตรจีรีเว้ากับพี่แฮมี่ขามีขาหมอธนานี่เป็นคนสุภาพขันผู้ใดเว้าหยาบบักปอบบักพี่น้อยกะจับกินบีผีพร้อมเท่ยหนึ่ง เอาตามหลักธรรมดาหมอลำครูหมอลำก่อนมีศาสตร์มีแง่กันไปน้ำเนาะคุณแม่เนาะเออหมอลำสมัยโบราณบัดนี้ โอ้จะเอื้อนแม่ เอื้อนว่าจังไดขัน อาสาวหมอลำ <laughs> โอ้ย เอิ้นบ่ให้เอื้อนแม่เอื้อนลาสาวหมอลำบัวผันดาวขะเนาะ